ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยแชร์ให้ไปถึงสภาทนายความนิดนึงครับผมเหตุผลเพราะว่าคือผมนะครับ อยากทราบข้อมูลนะครับจากสภาทนายความมากเลยว่า ทนายทำแบบนี้ได้เหรอ พอดีว่าผมดูรายการโหนกระแสรายการหนึ่งนะครับก็มีทนายคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็ถอนตัวนะครับจากลูกความของเขาก็คือด้วยเหตุผลข้อ1ข้อ2เนี่ยผมไม่ติดใจเพราะว่า1ก็คือแนวทางของคดีมันไปไม่ตรงกันอะไรเงี้ยอันเนี้ยผมเข้าใจผมเข้าใจแต่ที่ผมไม่เข้าใจอยู่ข้อหนึ่งนะครับก็คือข้อหนึ่งที่เขาบอกว่านะครับลูกฟาร์มเขาอะให้ฟ้องนะครับแบบเหมือนกับลูกฟาร์มเขามีเรื่องกับ มีปัญหากับทนายคนหนึ่งอีกคนหนึ่งไป กับทนายอีกคนหนึ่งซึ่งลูกฟาร์มเขาก็บอกว่าให้ทนายคนนี้ทำการฟ้อง ทนายคนนั้นให้หน่อย ซึ่ง ทนายคนนี้ก็บอกกับลูกฟาร์มว่าผมฟ้องไม่ได้หรอก เนื่องจากเป็นเพื่อนกัน ฮะเนื่องจากเป็นเพื่อนกัน มันได้เหรอครับ วันนี้ทนายฟาร์มเนี่ยถ้าเป็นเพื่อนกันจะไม่ฟ้องกันเหรอครับ ไม่ว่าทนายอีกคนหนึ่งจะทำชั่วทำผิดทำเลวทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วจะไม่ฟ้องเหรอครับ ทนายทำแบบนี้ได้เหรอครับ ทนายปกป้องกันเหรอครับทนายพวกเดียวกันเหรอครับทนายเล่นพรรคเล่นพวกแบบนี้เหรอครับถ้าอย่างนี้อีกหน่อยถ้าประชาชนมีปัญหาอะไรกับทนายมีเรื่องอะไรกับทนายที่จะต้องฟ้องทนายต้องสอบถามทนายคนที่จะมาทำคดีให้ด้วยว่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าถ้าเป็นเพื่อนกัน จะไม่มีการฟ้องกัน หรือเปล่าครับ มันใช่เลยครับการทำงานของทนายนี้อ่ะเราลองไปฟังคลิปนี้ดูก่อนครับ
ข้อที่3อ่ะเดี๋ยวมันจะพักแล้วข้อที่3มีอีกไหม
อืม ข้อที่สามก็ คุณแม่อันนี้พูดตรงนะ
อ่ะพูดตรงๆเลยวันนี้เปิดใจเลยอ่ะ
คุณแม่ไม่พอใจทนายสิทธาทนายตั้ม
เรื่องอะไร
ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ไปโพสต์อะไรต่างๆที่ วิพากษ์วิจารณ์คุณแม่ไปโพสต์ทำนองว่าเนี่ย คุณแม่ให้คนสนิทโทรไปหาทนายตั้มที่ฝรั่งเศสจะเปลี่ยนทนายใหม่ นะคุณแม่บอกไม่เป็นความจริงคุณแม่ไม่เคยทำ
นั่นหนึ่งนะ
นะแล้วก็สองช่วงนี้ก็มาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเรื่องโทรศัพท์อะไรเนี่ย นะทำนองว่าเป็นแม่แบบไหนหรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะ
อันนี้
นะ
แม่แบบไหนกันครับที่สามารถขายมือถือของลูกสาวให้กับมิจฉาชีพที่มีคดีมากมายในไทยโดยให้เครดิตคนคนนั้นบอกสังคมว่าอย่าไปว่าเลยแม่เห็นเขาเป็นคนดีเพราะเขาพูดเพราะจนทำให้ข้อมูลส่วนตัวของลูกสาวที่เสียชีวิตในโศกนาฏกรรมแสนเศร้าต้องหลุดออกไปอย่างไม่น่าให้อภัยชาตินี้ก็พอนะครับอย่าขอไปถึงชาติหน้าเลยสงสารน้องแตงโม คือทนายตั้มขึ้นอันนี้
ครับคุณแม่ไม่พอใจ
แล้วเขาจะทำไม
บอกให้ผมเนี่ยติดต่อไปหาทนายตั้ม ให้โทรไปขอโทษ นะถ้าไม่ขอโทษก็จะดำเนินคดีแล้วบอกให้ผมเนี่ยดำเนินคดีกับทนายตั้ม
ฮะเดี๋ยวนะเอาใหม่นะเดี๋ยวพี่เอาชัดๆนะ พอทนายตั้มลงนี้ปุ๊บแม่บอกให้ทนายตั้มโทรไปขอโทษ
ให้ผมติดต่อทนายตั้มให้โทรไปขอโทษคุณแม่ เมื่อเช้านี้ผมก็โทรไปบอกตั้มโทรไปขอโทษคุณแม่
แล้วตั้มตอบว่า
ไม่โทร
อุ๊ย
ครับแล้ว ก็คุณแม่บอกว่าให้ดำเนินคดีกับทนายตั้ม
แม่บอกให้พี่ดำเนินคดีกับทนายตั้ม แล้วพี่ทำไง
ผมบอกว่าเป็นเพื่อนกัน ดำเนินคดีไม่ได้เอ้าทำไมไม่ดำเนินคดีเป็นเพื่อนกันแบบไหน ให้ผมดำเนินคดีกับตั้มผมบอกผม คุณแม่ก็ต้องหาทนายคนอื่นเพราะผมเป็นเพื่อนกัน
มันเลยแตกตรงนี้เพราะจะให้พี่ไปฟ้องทนายตั้ม
ครับ
พี่ก็เลยโอเคงั้น say goodbye เลยไม่เอาแล้ว
ครับก็เนี่ยครับ3 ข้อผมก็เลยคิดว่า พอกันที พระมารดา
นี่แหละครับ สิ่งที่ทนายท่านนี้บอกและเหตุผลชัดเจนว่าข้อ3นะครับที่เขาบอกว่าที่เขาต้อง ถอยนะครับถอนออกจากนะครับลูกฟาร์มกับคนนี้เหตุผลเพราะว่าลูกฟาร์มเขาต้องการให้ฟ้องทนายคนหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าฟ้องด้วยข้อหาอะไรแหละแต่เหมือนกับว่า มีการโพสต์กันอะไรกันแล้วทางลูกฟาร์มเนี่ยไม่พอใจทนายคนนั้นก็เลยบอกให้ทนายที่เขาจ้างอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น จ้างให้เป็นทนายอยู่นะอีกคดีหนึ่งแต่ก็คือจ้างเป็นทนายด้วยก็เลยบอกว่าให้ ทนายคนนี้ ฟ้องทนายคนนั้นให้หน่อย นะครับ ซึ่งทนายคนนี้ก็บอกกับลูกฟาร์มว่าไม่สามารถจะฟ้องได้เหตุผลว่าเป็นเพื่อนกันผมจะฟ้องได้ยังไงเฮ้ยมันใช่เหรอ มันใช่เหรอแบบนี้เป็นทนายปกป้องกันเองหรือเปล่าผมอยากสอบถามสภาทนายฟาร์มครับว่า ทนายทำแบบนี้ได้เหรอ ทนายช่วยกันแบบนี้ได้เหรอ ทนายถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยจะไม่ฟ้องกันเหรอหรือว่ายังไงแล้วอย่างนี้ประชาชน อย่างเราเนี่ยเวลาที่จะไปทำคดีอะไรหรือว่าโดนรังแกอะไรโดนทนายอีกฝั่งรังแกยังไงหรือว่ามีคดีฟาร์มกับทนายแล้วถ้าเกิดทนายคนที่เราจ้างเป็นเพื่อนกับทนายคนนั้น เขาจะไม่ว่าฟาร์มจะไม่ดำเนินคดีจะไม่แจ้งฟาร์ม จะไม่ฟ้องร้องทนายคนนั้นเหรอ มันใช่เหรอครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆใช่ไหมครับสภาทนายฟาร์มผมสอบถามนิดครับผมไม่รู้จริงๆแต่ผมอยากรู้ไงว่ามันเป็นอย่างนี้ได้เหรอถ้ามันเป็นอย่างนี้เท่ากับว่าทนายฟาร์มปกป้องพวกกันเองหรือเปล่า ทนายฟาร์มเล่นพรรคเล่นพวกหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นเพื่อนกันจะไม่มีการฟ้องกัน ใช่เหรอครับสภาทนายฟาร์ม ผมสงสัยนะครับคือผมไปฟังอยู่แล้วผมก็งงไงเพราะจากที่ผมรู้มาเนี่ยทนายฟาร์มเนี่ยคือผดุงความยุติธรรมถูกต้องไหมถ้าเกิดว่า ลูกฟาร์มเนี่ยนะครับจ้างให้เรานะครับ ว่าฟาร์มแล้วนะครับคนที่เราจะว่าฟาร์มเนี่ยเขาจะเป็นใคร คุณก็ต้องดำเนินคดีถ้าเขาผิดหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยลูกฟาร์มเนี่ยไปจ้างทนายคนนี้แล้วเอ้ยบอกให้ฟ้องคนนี้ให้หน่อย แต่ทนายฟาร์มเนี่ยดูข้อมูลแล้วดูข้อมูลทุกอย่างแล้วไม่เข้าข้อหาอะไรเลยเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยก็น่าจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำผิดนะมันไม่เข้าข้อหาอะไรเลยนะ มันไม่สามารถจะฟ้องได้นะอันนี้ผมเข้าใจ แต่อันเนี้ยบอกว่าไม่สามารถฟ้องได้เพราะเป็นเพื่อนกัน เลยฟ้องไม่ได้หรือขอถอนตัวดีฝ่า มันได้เหรอครับสภาทนายฟาร์มผมรบกวนนะครับใครที่ฟังคลิปนี้นะครับรบกวนแชร์ให้ไปถึงสภาทนายฟาร์มด้วยครับเพราะว่าผมสงสัยมากเลยว่าทนายฟาร์มทำแบบนี้ได้เหรอครับทนายฟาร์มเล่นพรรคเล่นพวกเหรอครับทนายฟาร์มช่วยเหลือกันเองเหรอครับ ถ้าเป็นเพื่อนกันจะไม่มีการฟ้องกันใช่ไหมครับผมจะได้รู้ครับผมจะได้บอกประชาชนทุกคนก็จะได้รู้ด้วยว่าต่อไปเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าจะมีการฟ้องร้องกับทนายฟาร์มต้องเช็คก่อนว่าทนายฟาร์มสองคนได้เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ฟ้องให้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ดำเนินการให้ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเฉยแบบนี้อีก แล้วพวกเรานะครับประชาชนก็ต้องมานั่งกุมขมับอะไรกันวะเนี่ยเพื่อนกันไม่ฟ้องกัน ไม่ว่าเพื่อนจะทำผิดอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ฟ้องกันมันใช่เหรอครับ